ชายสามโบสถ์ค่ะเป็นสำนวนเกี่ยวกับคติความเชื่อและประเพณีที่คนโบราณตำหนิคนที่บวชสามหนและสึกทั้งสามหนว่าเป็นคนมีใจไม่มั่นคงค่ะห้ามคบถือเป็นคนไม่ดีเรื่องนี้เข้าใจว่าจะมีที่มาจากหนังสือเทศที่จารในใบลานด้วยตัวของของไทยซึ่งได้พบที่วัดประดู่ทรงธรรมเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะก็มีชื่อเต็มว่าชายบวชสามหนสึกสามหนหญิงม่ายสามผัวหญิงร้างสามผัวตามเรื่องว่าเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีนะคะก็มีชายชราผู้หนึ่งค่ะเมื่อใกล้จะตายก็ได้เรียกสุทธกัมมะบุตรชายมาสอนว่าหญิงร้างสามผัวและหญิงม่ายสามผัวก็ดีเจ้าอย่าคบหาสมาคมเอามาเป็นเมียเลยไม่ดีด้วยว่าเป็นการกินีชั่วนักหนาอันหนึ่งค่ะชายบวชสามหนสึกสามหนก็อย่าคบเป็นมิตรสหายเป็นการกินีเช่นเดียวกันเมื่อสอนบุตรชายแล้วค่ะชายชราผู้นั้นก็ตายฝ่ายสุทธกัมมะใคร่จะพิสูจน์คำสอนของบิดาจึงไปหาหญิงร้างสามผัวคนหนึ่งหญิงม่ายสามผัวคนหนึ่งมาเป็นภรรยาและไปคบหาชายบวชสามหนสึกสามหนคนหนึ่งมาเป็นเพื่อนอยู่มาวันหนึ่งค่ะสุทธกัมมะจับหงของพระราชาได้แล้วบอกกับภรรยาทั้งสองว่าแกงกินในตอนเย็นห้ามบอกใครแล้วก็ให้ทั้งสองเนี่ยไปจ่ายกับข้าวอย่างอื่นเมื่อภรรยาลงเรือนไปแล้วค่ะสุทธกัมมะก็เอาหงไปซ่อนไว้เอาเนื้ออย่างอื่นมาแกงแทนครั้นภรรยากลับมาก็ได้กินแกงด้วยกันและตอนเย็นวันนั้นเองค่ะคนเลี้ยงหงรู้ว่าหงเนี่ยหายไปได้กราบทูลให้ทรงทราบพระราชามีพระราชดำรัสให้อมาตย์เนี่ยนำทองพันตำลึงไปตีฆ้องร้องป่าวประกาศว่าผู้ใดรู้เบาะแสตัวคนร้ายจะให้รางวัลเป็นทองพันตำลึงฝ่ายภรรยาของสุทธกัมมะค่ะได้ยินประกาศก็ปรึกษากันว่าถ้าได้ทองพันตำลึงแล้วไปมีผัวใหม่ก็จะมีความสุขมากกว่านี้จึงไปถามสุทธกัมมะว่าแกงที่กินเมื่อตอนเย็นนั้นเป็นแกงหงจริงหรือสุทธกัมมะก็รับว่าจริงคนทั้งสองเมื่อได้รับการยืนยันเช่นนั้นค่ะก็พากันไปแจ้งแก่อำมาตย์ว่าคนที่ขโมยหงของพระราชามานั้นเป็นสามีของนางเองอำมาตย์ก็มอบทองพันตำลึงให้แก่หญิงทั้งสองตามสัญญาและพากันไปลากคอสุทธกัมมะไปเฝ้าพระราชากราบทูลให้ทรงทราบถึงการกระทำของสุทธกัมมะพระเจ้าพรหมทัตค่ะไม่ได้ตรัสซักถามแต่อย่างใดมีรับสั่งให้เพชฌฆาตเนี่ยนำตัวสุทธกัมมะไปประหารในคืนนั้นทันทีในระหว่างทางที่จะไปสู่ตะแลงแกงนอกเมืองค่ะก็ได้พบกับชายที่บวชสามหนและสึกทั้งสามหนที่คบหาเป็นเพื่อนชายนั้นเห็นสุทธกัมมะต้องโทษจะถูกประหารแทนที่จะแสดงความเสียใจ กลับเข้ามายื้อแย่งเสื้อผ้าไปจากกายของสุทักกมะเพื่อจะเอาไปขายกินแสดงถึงความเลวร้ายของคนบวชสามหนสึกสามหนที่ประทุษร้ายต่อเพื่อนตามประเพณีโบราณนะคะการนำนักโทษไปประหารชีวิตในเวลากลางคืนนั้นไม่เคยมีฉะนั้นเมื่อเพชฌฆาตนำสุทักกมะไปถึงประตูเมืองไม่ว่าทิศใดจึงไม่มีนายประตูคนใดเปิดประตูให้ค่ะทั้งยังได้แสดงประเพณีว่าการจะประหารชีวิตผู้ใดควรจะพิจารณาโทษผู้นั้นให้ได้ความถ่องแท้เสียก่อนและไม่มีธรรมเนียมที่จะประหารเวลากลางคืนนายประตูเมืองทั้งสี่ทิศได้ชี้แจงให้เพชฌฆาตฟังอย่างนี้ทุกประตูในที่สุดค่ะเพชฌฆาตก็จำต้องพาสุทักกมะกลับมาเฝ้าพระราชาซึ่งเป็นเวลาสว่างพอดีแล้วก็กราบทูลเหตุการณ์ให้ทรงทราบพระเจ้าพรหมทัตค่ะได้พระสติจึงได้ทรงสอบสวนซักถามว่าลักหงส์ไปแกงกินตามคำให้การของภรรยาจริงหรือไม่สุทักกมะก็รับว่าลักหงส์ไปจริงแต่ไม่ได้ฆ่าไม่ได้แกงตามคำกล่าวหาจึงรับสั่งให้ไปนำหงส์มาดูก็ปรากฏว่าหงส์ยังมีชีวิตอยู่จริงได้ทรงถามถึงมูลเหตุว่าที่ทำไปเช่นไหนประสงค์อะไรสุทักกมะก็กราบทูลว่าที่ทำไปเช่นนั้นก็ด้วยมีเจตนาเพื่อพิสูจน์ถ้อยคำของบิดาที่สั่งสอนไว้ก่อนตายว่ามิให้คบหญิงร้างสามผัวหญิงไม้สามผัวและชายที่บวชสามหนสึกสามหนด้วยเป็นคนไม่ดีและบัดนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าคำสอนของบิดาเป็นความจริงทุกประการพระเจ้าพรหมทัตค่ะได้สดับคำชี้แจงของสุทักกมะแล้วนะคะก็มีพระราชดำริว่าสุทักกมะมิได้คิดร้ายประทำทุจริตแต่ประการใดทำไปเพื่อพิสูจน์คำสอนของบิดาเท่านั้นจึงทรงยกฟ้องปล่อยตัวสุทักกมะกลับไปเรื่องนี้แสดงให้เห็นคติความเชื่อของคนไทยโบราณนะคะว่าคนที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่คบไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีความจริงใจแต่การที่จะพูดจะเขียนตามชื่อหัวข้อนิทานข้างต้นก็ค่อนข้างยืดยาวเยินเยอะบางทีจะมีคนพูดรวมความให้สั้นว่าหญิงสามผัวชายสามโบสถ์ขึ้นก่อนแล้วภายหลังแยกพูดตามเพศว่าหญิงสามผัวและชายสามโบสถ์แล้วแต่กรณีมีความหมายไปในทางตำหนิติเตียนเป็นการพูดเปรียบเปรยแต่ในภาษาหนังสือไม่ปรากฏมีแต่ไม้เมืองเดิมนะคะนำมาใช้เป็นชื่อนิยายลูกทุ่งเรื่องหนึ่งว่าชายสามโบสถ์ซึ่งก็มีจุดมุ่งหมายจะแก้คำกล่าวหาที่ว่าชายบวชสามหนแล้วสึกทั้งสามหนเป็นคนไม่ดีเป็นคนโลเลนั้นอาจเป็นเฉพาะคนบางคนแต่บางคนอาจมีเหตุการณ์บังคับให้ต้องสึกแล้วกลับไปบวชไม่ใช่เกิดจากความโลเลหรือความไม่ดีส่วนตัวนะคะไม้เมืองเดิมจึงเป็นคนแรกที่นำสำนวนชายสามโบสถ์มาเขียนเป็นนิยายขยายความให้เห็นในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ เอ่อเคยมีละครเรื่องชายสามโบถส์ครั้งหนึ่งนะคะออกอากาศทางโทรทัศน์ช่องเจ็ดเนี่ยนะคะก็หลายปีมาแล้วนะคะชื่อประเทศค่ะการใช้ชื่อประเทศประชาชนและสัญชาติได้มีการเปลี่ยนแปลงมาหลายครั้งค่ะครั้งแรกเนี่ยได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะโดยมีข้อความดังต่อไปนี้ค่ะโดยที่ชื่อของประเทศนี้มีเรียกกันเป็นสองอย่างคือไทยและสยามแต่ประชาชนนิยมเรียกว่าไทยรัฐบาลเห็นสมควรถือเป็นรัฐนิยมใช้ชื่อประเทศให้ต้องตามชื่อเชื้อชาติและความนิยมของประชาชนชาวไทยดังต่อไปนี้นะคะก็ในภาษาไทยชื่อประเทศประชาชนและสัญชาติให้ใช้ว่าไทยขอในภาษาอังกฤษนะคะชื่อประเทศข้อที่หนึ่งค่ะชื่อประเทศให้ใช้ว่า Thailand นะคะสองค่ะชื่อประชาชนและสัญชาติให้ใช้ว่าไทยแต่ทั้งนี้ค่ะไม่กระทบถึงกรณีที่มีบทกฎหมายบัญญัติคำว่าสยามไว้ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นต้นไปประกาศมาณ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีต่อมาก็ได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปลี่ยนแปลงเรื่องการใช้ชื่อประเทศอีกฉบับหนึ่งค่ะมีข้อความดังนี้นะคะตามที่ได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยรัฐนิยมใช้ชื่อประเทศประชาชนและสัญชาติลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งในภาษาอังกฤษให้ใช้ชื่อประเทศว่า Thailand ซึ่งประชาชนและสัญชาติว่าไทยนั้นบัดนี้รัฐบาลได้พิจารณาเห็นว่าโดยที่ชื่อของประเทศเราเป็นที่นิยมเรียกกันทางต่างประเทศว่าสยามจนแพร่หลายเป็นที่รู้จักกันอย่างดีทั่วไปมาช้านานแล้วฉะนั้นจึงให้ใช้ชื่อประเทศในภาษาอังกฤษว่าสยามกับชื่อประชาชนและสัญชาติให้ใช้ว่าสยามเอสสำหรับในภาษาต่างประเทศชื่อให้ใช้โดยอนุโลมส่วนชื่อในภาษาไทยให้ใช้ว่าไทยไปตามเดิมประกาศณวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ทวีบุญยเกตนายกรัฐมนตรีประกาศฉบับนี้นะคะก็มีผลใช้บังคับอยู่ระยะเวลาหนึ่งต่อมาก็ได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งว่าตามที่ได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการใช้ชื่อประเทศประชาชนและสัญชาติลงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยให้ใช้ชื่อประเทศในภาษาอังกฤษว่าสยามชื่อประชาชนและสัญชาติว่าสยามอีสนั้นบัดนี้ค่ะรัฐบาลได้พิจารณาเห็นว่าโดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้ใช้ชื่อประเทศว่าประเทศไทยทั้งชื่อในภาษาไทยก็ใช้ว่าไทยอยู่แล้วฉะนั้นเพื่อให้การเรียกชื่อประเทศไทยเป็นการสอดคล้องกันทั้งในภาษาไทยและภาษาต่างประเทศจึงให้ใช้ชื่อประเทศในภาษาอังกฤษว่า Thailand กับชื่อประชาชนและสัญชาติให้ใช้ว่าไทยสำหรับในภาษาต่างประเทศอื่นให้ใช้โดยอนุโลมประกาศณวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ประเทศไทยของเราซึ่งใช้ว่าสยามแต่ก่อนนี้ก็กลายมาเป็นไทยแลนด์จนถึงทุกวันนี้นะคะเช่นหมากค่ะเช่นหมากเป็นภาชนะที่ใส่หมากพลูที่คนโบราณเรียกว่าเครื่องกินเช่นหมากเนี้ยเป็นของประจำบ้านเรือนคนไทยนะคะไม่ว่ายากดีมีจนอย่างไรก็จะต้องมีเช่นหมากเพราะเป็นของกินประจำแต่รูปร่างลักษณะของเช่นหมากอาจต่างกันไปตามท้องถิ่นและก็ฐานะนะคะบางแห่งนั้นทำเป็นกระบะไม้สี่เหลี่ยมมีช่องสำหรับใส่หมากยาฉุนหรือยาจืดเปลือกไม้สีเสียดเต้าปูนแล้วก็พลูบางแห่งก็นิยมใช้เครื่องเขินซึ่งดูเรียบร้อยสวยงามดีส่วนผู้ที่มีฐานะมีตำแหน่งก็ทำเชี่ยนหมากด้วยเงินหรือทองเหลืองมีตลับบรรจุสิ่งของเครื่องกินดังกล่าวมีซองใส่พลูทำให้ดูสวยงามมีสง่าขึ้นเชี่ยนหมากจึงเป็นเครื่องบอกฐานะความเป็นอยู่ของเจ้าของบ้านได้อีกอย่างหนึ่งเมื่อขุนแผนเข้าห้องนางแก้วกิริยาเห็นเครื่องกินเชี่ยนหมากก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าของห้องเนี่ยไม่ใช่คนต่ำต้อยลองไปฟังกลอนบทนี้ดูนะคะเอะใจไม่ใช่เจ้าวันทองหรือพี่น้องนึกแหนงแคลงชงนท่วงทีก็ไม่ใช่เป็นคนจนเครื่องกินก็พิกลดูผิดนักในกลอนนี้ใช้ว่าเครื่องกินก็คงจะเป็นเชี่ยนหมากนะคะชนิดที่ไม่มีฝาปิดครอบจึงมองเห็นสิ่งที่บรรจุภายในที่เรียกกันว่าเครื่องในมีลักษณะดีกว่าของชาวบ้านทั่วๆไปนะคะขุนแผนจึงว่าพิกลเชี่ยนหมากเนี่ยเป็นของประจำบ้านมีไว้ต้อนรับแขกในสมัยโบราณค่ะเมื่อมีคนมาเยี่ยมเยียนเจ้าของบ้านก็จะเลื่อนเชี่ยนหมากเชิญแขกให้กินหมากเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่แสดงความเป็นมิตรไมตรีขณะเดียวกันค่ะก็เป็นเครื่องเชิดหน้าชูตาให้แก่เจ้าของบ้านด้วยเพราะถ้าจัดเชี่ยนหมากให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบโดยเฉพาะเต้าปูนจะต้องดูแลเป็นพิเศษคืออย่าให้ปูนเนี่ยขาดเต้าน้ำในเต้าปูนก็จะต้องไม่แห้งหมากพลูอะไรต่างๆเนี่ยต้องเตรียมอยู่เสมอเพื่อไม่ให้แขกตำหนิได้โดยเหตุที่เชี่ยนหมากนะคะเป็นเครื่องแสดงไมตรีต้อนรับแขกนี้เองค่ะจึงเกิดมีคติความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตลับสีผึ้งเมตตามหานิยมที่ใช้สีปากรวมอยู่ในเชี่ยนหมากที่ยอดไม้ควักปูนที่ทำด้วยทองเหลืองก็จะทำเป็นรูปนางกวักเป็นโต๊ะด้วยนะคะคนไทยกินหมากทั้งผู้หญิงผู้ชายมาแต่โบราณค่ะแม้ในเวลาออกศึกทำสงครามก็ต้องเตรียมหมากพลูใส่ถุงเอาไปด้วยมีหลักฐานกล่าวไว้ในพระราชพงศาวดารนะคะว่าทัพไทยเนี่ยได้ชัยชนะจะสร้างพระเจดีย์ไว้เป็นที่ระลึกที่ชายแดนไทยพม่าจึงขอปูนแดงที่ใช้กินกับหมากจากทหารในกองทัพก็ได้ปูนมากจนก่อพระเจดีย์ได้สำเร็จส่วนในเวลาปกตินะคะหมากพลูเนี่ยจะใส่ถุงเหน็บเอวไป ถ้าต้องการถุงสวยๆก็มีขายเป็นถุงหมากสกลาดปักทองประดับกระจกถือเป็นอย่างดีอย่างเลวลงมาก็เป็นสกลาดเขียวแดงถุงหมากดังกล่าวเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นของใช้ของคนธรรมดาทั่วๆไปนะคะที่อาจซื้อหาไปใช้ได้แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีฐานะอาจใช้หีบหมากแล้วก็จะมีคนรับใช้เนี่ยถือตามหลังอย่างนางวันทองค่ะก็ใช้หีบหมากดังกลอนตอนที่ขุนแผนฉุดนางวันทองไปจากบ้านขุนช้างค่ะทำให้หีบหมากพลอยหล่นตกกระจกทวีแสดงว่าหีบหมากเนี่ยใช้บรรจุเครื่องแต่งตัวคือกระจกสองหน้าแล้วก็หวีได้อีกด้วยนะคะก็อาจจะใหญ่พอสมควรนะคะต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะหีบหมากก็ได้ใช้เป็นเครื่องยศฝ่ายในกลายเป็นของมีค่ามากขึ้นค่ะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะทรงอธิบายว่าในสมัยรัชกาลที่สี่นะก็ได้กำหนดแบ่งชั้นหีบหมากออกเป็นห้าชั้นนะคะชั้นที่สี่ค่ะเป็นหีบหมากเงินกาไหล่ทองสำหรับพระราชทานนางอยู่งานซึ่งทรงใช้สอยในพระราชมณเฑียรได้แต่บางคนที่ทรงพระเมตตาในหมู่นางอยู่งานการพระราชทานหีบหมากกะไหล่ยังไม่นับว่าเป็นเจ้าจอมนะคะชั้นที่สามค่ะเป็นหีบหมากทองคำสำหรับพระราชทานนางอยู่งานที่ทรงเลือกไว้ใช้ใกล้ชิดประจำพระองค์ผู้ที่ได้รับพระราชทานหีบหมากทองคำมีศักดิ์เป็นเจ้าจอมมีคำว่าเจ้าจอมนำหน้าทุกคนสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะทรงเข้าพระทัยว่าจะเรียกชั้นนี้ว่าเจ้าจอมอยู่งานส่วนชั้นที่สองนะคะจะเป็นหีบหมากทองคำลงยาราชาวดีสำหรับพระราชทานเจ้าจอมมารดาหรือเจ้าจอมอยู่งานที่ทรงยกย่องขึ้นเป็นชั้นสูงซึ่งทรงเข้าพระทัยว่าเรียกพระสนมแต่ชั้นนี้ขึ้นไปนะคะคืออ๋อหีบหมากนี่จะต้องเป็นทองคำลงยาราชาวดีนะคะชั้นที่หนึ่งค่ะเรียกว่าพระสนมเอกได้พระราชทานพานทองเพิ่มหีบหมากลงยาเป็นพานหมากมีเครื่องในทองคำกับกระโถนทองคำใบหนึ่งส่วนชั้นพิเศษค่ะสำหรับพระราชทานพระมเหสีเทวีซึ่งเรียกในกฎมนเทียนบานว่าพระภรรยาเจ้ามีทั้งหีบและพานหมากสวยล้วนทำด้วยทองคำลงยาราชาวดีครั้นถึงสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะเมื่อสร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าขึ้นแล้วนะคะจึงโปรดให้ทำกล่องหมากกับหีบหมากเครื่องยศมีรูปดวงตราจุลจอมเกล้าอยู่บนฝาต่างๆกันเป็นสี่ชั้นเหมือนอย่างตราจุลจอมเกล้านะคะชั้นที่หนึ่งค่ะกล่องหมากกาไหลทองจำหลักลงยาสีขาวกับตลับเครื่องในสี่ใบบนหลังกล่องก็จะมีรูปดาราปฐมจุลจอมเกล้าสำหรับพระราชทานผู้หญิงที่มียศชั้นสูงเทียบด้วยเจ้าต่างกรมผู้ใหญ่และเจ้าพระยาเสนาบดีชั้นที่สองค่ะกล่องหมากเหมือนกับชั้นที่หนึ่งผิดกันแต่บนหลังกล่องเนี่ยจะเป็นรูปดาราทุติยจุลจอมเกล้าและตลับเครื่องใน ได้เป็นพิเศษสำหรับพระราชทานผู้หญิงที่มียศเทียบกับเจ้าคุณและขุนนางที่ได้รับพระราชทานพานทองชั้นที่สามค่ะหีบหมากกาไหลทองจำหลักลงยาสีขาบเหมือนกล่องหมากที่กล่าวมาแล้วนะคะแต่ว่าบนฝาหีบเนี้ยจะเป็นรูปดวงตราจุลจอมเกล้าสำหรับพระราชทานผู้หญิงที่มียศชั้นรองลงมาแต่พระราชทานตามฐานะของตัวบุคคลมิใช่ด้วยสืบสกุลอย่างตราตติยะจุลจอมเกล้าชั้นที่สี่ค่ะหีบหมากเงินจำหลักบนหลังหีบมีรูปตราจุลจอมเกล้าเป็นชั้นที่ต่ำสุดเทียบกับตราตติยะจุลจอมเกล้าสำหรับพระราชทานผู้มียศชั้นต่ำในพวกที่ได้รับเครื่องยศจุลจอมเกล้ากล่องและหีบหมากจุลจอมเกล้าที่กล่าวมานี้นะคะพระราชทานทั้งเจ้านายและข้าราชการฝ่ายในกับหม่อมห้ามเจ้าและภรรยาข้าราชการผู้ใหญ่มิได้เป็นเครื่องยศแต่สำหรับนางในเหมือนอย่างเครื่องยศครั้งรัชกาลที่สี่ดังที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะเอ่ออย่างที่ฉันเองก็เกิดทันนะคะเกิดทันได้เห็นเช่นหมากของทวดนะคะของทวดก็เคยเห็นแล้วก็ของย่านะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบหรูหราอลังการนะแต่เราก็ได้เห็นนะคะว่าบางทีก็ยังช่วยตำด้วยนะคะเพราะว่ามีทั้งที่เป็นกระบอกทองเหลืองแล้วก็ที่เป็นเป็นเหมือนครกเล็กๆเนี่ยนะคะก็ก็ได้ตำแบบนั้นด้วยนะคะก็ได้เห็นเนี่ยนะคะพูดง่ายๆว่าได้เห็นแต่เด็กรุ่นใหม่นี้อาจจะได้เห็นแค่ของที่โชว์ตามพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะเพราะว่าไปบางที่เนี่ยเขาจะมีโชว์แบบนี้ให้เห็นนะคะโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ที่ที่เขาเรียกอะไรเป็นของเอกชนเนี่ยนะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ